ประชาชนจำนวนมากพาครอบครัวเดินทางไปกราบไหว้ท้าวเวสสุวรรณปางก้าวหน้าสูง 16 เมตรพ่อปู่ฤาษีพรหมเมธองค์ใหญ่ที่สุดในโลกกุมารทองเจ้าสัวเฮงเจ้าแม่ตะเคียนและพระพิฆเนศที่บริเวณอาสมฤาษีเณรธาตุพุทธิคุณถนนวงแหวนตะวันตกหมายเลข 9 เพื่อขอโชคขอพรและเพื่อความเป็นสิริมงคลอีกทั้งภายในอาสมฤาษีเณรได้จัดให้มีการอาบน้ำมนต์ฟรีและพิธียกพ่อแก่ทุกวันอาทิตย์พร้อมลงณฤาษีหน้าทองพิธีกรรมโบราณที่มีแห่งเดียวในไทยมีการเจิมเส้นวาสนาเจิมกระเป๋าเจิมเคสโทรศัพท์และเจิมรถ และยิ่งใกล้วันหวยออกขอหวยไม่พลาดแห่สองเลขอ่างน้ำมนต์บนศาลาบุญช่วยโดยเลขเด็ดงวดนี้ได้แก่เลข 014589 ส่วนตัวเลขที่ลอยจับกลุ่มกันคือหมายเลข 015 และ 849 สนชัยคล้ายแก้วรายงาน กู้ภัยอุทัยธานีจุดลานสักเข้าจับงูเห่าที่บ้านของอาจารย์ท่านหนึ่งบ้านเลขที่ 293/1 บ้านวังหน้าศาลตำบลประดู่ยืนอำเภอลานสักจังหวัดอุทัยธานีโดยงูเห่าได้เข้าไปซ่อนตัวอยู่ภายใต้ตู้เย็นกู้ภัยจึงใช้อุปกรณ์ไม้จับงูเตรียมพร้อมไว้ โดยพบว่างูเห่ามีความยาวเกือบ 2 เมตรนอนขดอยู่บริเวณภายใต้ตู้เย็นพร้อมกับส่งเสียงขู่ชูหัวแม่เบี้ยใส่เจ้าหน้าที่กู้ภัย ก่อนจะใช้เวลาจับงูเห่าประมาณ 20 นาทีและนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติที่น่าแปลกใจว่างูเห่าตัวนี้ได้ขดตัวเป็นเลข 8 และมีเส้นผ่าศูนย์กลางของวงเท่ากัน ทางด้านเจ้าของบ้านได้เปิดเผยว่าก่อนจะพบงูเห่าภายในบ้านในช่วงเช้าตนเองและหลานอายุ 3 ขวบกำลังเตรียมตัวไปอาบน้ำและจะออกไปสอนหนังสือพร้อมกับจะพาหลานไปส่งที่หน้าโรงเรียนขณะนั้นหมาที่บ้านของตนเองได้เห่าผิดสังเกตจึงได้ใช้ไม้เขี่ยดูใต้ตู้เย็นก็ถึงกับผงะและตกใจเมื่อเห็นงูโชว์คอแผ่แม่เบี้ยจึงรีบนำหลานออกมาจากบ้านพักพร้อมกับแจ้งเจ้าหน้าที่กู้ภัยให้มาช่วยจับดังกล่าว สำเนาทองศรีรายงาน ตำรวจสภ.บางละมุงจังหวัดชลบุรีนำกำลังชุดสืบสวนเข้าจับกุมตัวนายเลืองฤทธิ์จินประชาอายุ 22 ปี ได้ที่บ้านในพื้นที่ตำบลทุ่งสุขลาอำเภอศรีราชาจังหวัดชลบุรีพร้อมกับของกลางหลายรายการทั้งรถจักรยานยนต์อุปกรณ์งัดแงะและอุปกรณ์การขายกาแฟสดที่ลักทรัพย์มาอีกหลายรายการก่อนหน้านี้ตำรวจรับแจ้งว่ามีคนร้ายเข้าไปลักทรัพย์ภายในร้านกาแฟบ้านทุ่งกลาดหมู่ที่ 5 อำเภอบางละมุงจังหวัดชลบุรีซึ่งเป็นของนางสาวพิมพ์ชนกผู้เสียหายอายุ 25 ปีถูกคนร้ายลักทรัพย์สินไปรวมมูลค่ากว่า 100,000 บาทจากการตรวจสอบพบร่องรอยการถูกงัดแงะตัดหูคล้องแม่กุญแจที่บริเวณหลังร้านจะพบร่องรอยการถูกลักทรัพย์มีทรัพย์สินหลายรายการที่สูญหายไป เหตุเกิดเมื่อเวลาประมาณ 4:30 น.ของวันที่ 12 กรกฎาคมที่ผ่านมาโดยกล้องวงจรปิดสามารถจับภาพคนร้ายเอาไว้ได้ ต่อมาชุดสืบสวนได้สืบทราบว่ามีผู้ใช้เฟซบุ๊กรายหนึ่งมีการประกาศขายเครื่องบดกาแฟในราคา 8,500 บาทผ่านทางกลุ่มซื้อขายเครื่องชงกาแฟและอุปกรณ์มือสองทั่วไทยชุดจับกุมจึงขยายผลและสืบทราบว่าผู้ใช้เฟซบุ๊กคนดังกล่าวก็คือนายเรืองฤทธิ์จึงเข้าจับกุมตัวมาสอบสวนซึ่งนายเรืองฤทธิ์ยอมรับว่าบัญชีเฟซบุ๊กดังกล่าวเป็นของตนจริงและเป็นบุคคลเดียวกันที่ปรากฏในภาพกล้องวงจรปิดที่เข้าไปลักทรัพย์ร้านกาแฟโดยจากการตรวจค้นภายในบ้านพักพบของกลางที่เหลือทั้งหมดซุกซ่อนอยู่จึงได้ตรวจยึดของกลางไว้เพื่อตรวจสอบพร้อมกับควบคุมตัวนายเรืองฤทธิ์ส่งพนักงานสอบสวนสภ.บางละมุงเพื่อดำเนินคดีตามกฎหมาย ทีมข่าวไทเกอร์นิวส์รายงาน นายมนต์สิทธิ์ไพศาลธนวัฒน์ผู้ว่าราชการจังหวัดจันทบุรีนำหัวหน้าส่วนราชการผู้บริหารองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นผู้นำชุมชนผู้แทนสมาคมองค์กรภาคเอกชนเข้าร่วมกิจกรรม Kick Off จังหวัดจันทบุรีปลอดขยะพลาสติก การจัดกิจกรรมจังหวัดจันทบุรีปลอดขยะพลาสติกเป็นการบูรณาการทั้งส่วนราชการภาครัฐและภาคประชาสังคมสืบเนื่องจากปัญหาขยะเป็นปัญหาที่รัฐบาลให้ความสำคัญที่สุดเพื่อการขับเคลื่อนการบริหารจัดการขยะมูลฝอยชุมชนจังหวัดสะอาดเป็นไปอย่างต่อเนื่องและยั่งยืนโดยกิจกรรมดังกล่าวจึงถูกผลักดันเพื่อให้เกิดการขับเคลื่อนการจัดการขยะโดยเฉพาะขยะประเภทพลาสติกใช้ครั้งเดียวทิ้งและเพื่อให้เกิดการบูรณาการการดำเนินงานร่วมกันระหว่างหน่วยงานในสังกัดกระทรวงมหาดไทยกับหน่วยงานภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาชนมุ่งเน้นที่สร้างความตระหนักในการลดขยะพลาสติกภายใต้แนวทางงดการให้ปฏิเสธการรับลดการใช้พลาสติกใช้ครั้งเดียวส่งเสริมให้เกิดการลดการเกิดขยะทุกวิถีทางตั้งแต่การใช้ทรัพยากรที่มีอยู่อย่างคุ้มค่ามุ่งเน้นการลดใช้ถุงพลาสติกและงดใช้โฟมส่งเสริมให้มีการจัดการขยะตั้งแต่ต้นทางกลางทางและปลายทางอย่างมีประสิทธิภาพมีส่วนร่วมในการลดการปล่อยก๊าซเรือนกระจก จรัญ ประยงเสนา รายงาน นายอเนก มณีนาคประธานสมัชชาสุขภาพจังหวัดนครนายกเป็นประธานเปิดการประชุมเวทีเชื่อมโยงภาคีเครือข่ายการจัดการอาหารปลอดภัยและกล่าวต้อนรับสมาชิกสมัชชาสุขภาพทั้ง 4 อำเภอของจังหวัดนครนายก โดยมีดร.วิสุทธิ์ สุขกลิ่น สสจ.สระบุรีเป็นวิทยากรบรรยายพิเศษนอกจากนี้มีการแบ่งกลุ่มเสนอแลกเปลี่ยนเรียนรู้เชื่อมโยงภาคีเครือข่ายอาหารปลอดภัยกลุ่มองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นกลุ่มชมรมผู้สูงอายุโดยมีอาจารย์บรรจงมงคลยงพร้อมกับคณะวิทยากรบรรยายมีการนำเสนอข้อมูลแลกเปลี่ยนเรียนรู้และสรุปผลการประชุมทั้งนี้เนื่องด้วยปัจจุบันสถานการณ์การปนเปื้อนในอาหารจากพิษภัยต่างๆไม่ว่าจะเป็นเชื้อโรคพยาธิสารเคมีและโลหะหนักยังคงมีอยู่เป็นจำนวนมาก ประชาชนผู้บริโภคยังมีความเสี่ยงต่อการบริโภคอาหารที่ปนเปื้อนจากพิษภัยต่างๆซึ่งมีผลโดยตรงต่อสุขภาพอนามัยของประชาชนอีกทั้งยังมีผลกระทบต่อเศรษฐกิจและสังคมเนื่องจากภาครัฐต้องสูญเสียค่าใช้จ่ายในการดูแลรักษาผู้ป่วยเป็นจำนวนมากการมีความรู้เกี่ยวกับแหล่งปนเปื้อนของอาหารอันตรายที่เกิดจากอาหารไม่สะอาดปลอดภัยและปัจจัยที่ทำให้เกิดอาหารไม่สะอาดปลอดภัยจึงเป็นสิ่งที่จำเป็น สมบัติเนินใหม่ รัชนนท์เนินใหม่ รายงาน